สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Saravkx Channel กันอีกครั้ง วันนี้กลับมาพบกับ Powerful Affirmation I am ฉันคือ คำพูดคำย้ำคิด เสริมพลังอำนาจ เสริมบารมี เพิ่มพลังให้คุณบรรลุเป้าหมาย เราจะพูดซ้ำ2ครั้ง เพื่อนๆสามารถพูดตาม หรือสามารถเปิดฟังตามกันได้ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นตอนเพิ่งตื่นนอน หรือแม้กระทั่งก่อนที่เราจะเข้านอนค่ะ ฟังเสียงนี้ซ้ำๆเป็นเวลาติดต่อกัน 21 วัน จะทำให้คำเหล่านี้ค่อยๆซึมซับเข้าไปสู่จิตใต้สำนึกของเรา ส่งเสริมพลังอำนาจให้คำเหล่านี้ตราตรึงอยู่ในจิตใจของคุณ เชื่อมั่นในตัวคุณเอง แล้วสิ่งดีๆ พลังดีๆ จะเข้ามาในชีวิตของคุณเองค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ฉันคือผู้ชนะ ฉันคือผู้ชนะ ฉันคือผู้ที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆ ฉันคือผู้ที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆ ฉันคือคนสำคัญ ฉันคือคนสำคัญ ฉันคือความดีงาม ฉันคือความดีงาม ฉันคือพลังที่เข้มแข็ง ฉันคือพลังที่เข้มแข็ง ฉันคือผู้บรรลุเป้าหมาย ฉันคือผู้บรรลุเป้าหมาย ฉันคือที่หนึ่งและหนึ่งเดียวเท่านั้น ฉันคือที่หนึ่งและหนึ่งเดียวเท่านั้น ฉันคือลูกรักของพระเจ้า ฉันคือลูกรักของพระเจ้า ฉันคือผู้ที่มีพลังกายพลังใจที่ดี ฉันคือผู้ที่มีพลังกายพลังใจที่ดี สิ่งดีๆบนโลกใบนี้วิ่งเข้าหาฉัน สิ่งดีๆบนโลกใบนี้วิ่งเข้าหาฉัน ฉันดึงดูดสิ่งดีๆเข้าหาตัวฉันเอง ฉันดึงดูดสิ่งดีๆเข้าหาตัวฉันเอง เงินทองวิ่งเข้าหาฉัน เงินทองวิ่งเข้าหาฉัน ความร่ำรวยวิ่งเข้าหาฉัน ความร่ำรวยวิ่งเข้าหาฉัน ฉันรู้สึกปลอดภัยในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกปลอดภัยในชีวิตของฉัน ฉันมีความมั่นคงเป็นที่ตั้ง ฉันมีความมั่นคงเป็นที่ตั้ง ผู้คนเคารพในตัวฉัน ผู้คนเคารพในตัวฉัน ฉันได้รับการเลื่อนขั้นอย่างง่ายดาย ฉันได้รับการเลื่อนขั้นอย่างง่ายดาย ตำแหน่งที่ฉันต้องการเดินเข้ามาหาฉัน ตำแหน่งที่ฉันต้องการเดินเข้ามาหาฉัน งานที่ฉันรักเข้าหาฉัน งานที่ฉันรักเข้าหาฉัน ผู้คนรักใคร่และเอ็นดูฉัน ผู้คนรักใคร่และเอ็นดูฉัน ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือฉันอยู่เสมอ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือฉันอยู่เสมอ ไม่ว่างานอะไรก็ตาม ฉันสามารถทำมันได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่างานอะไรก็ตาม ฉันสามารถทำมันได้อย่างง่ายดาย ฉันรู้สึกขอบคุณในทุกๆวันที่ฉันมีลมหายใจ ฉันรู้สึกขอบคุณในทุกๆวันที่ฉันมีลมหายใจ ฉันมีความสุขและยิ้มได้เสมอจากภายใน ฉันมีความสุขและยิ้มได้เสมอจากภายใน ขอบคุณ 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 ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนค่ะ Thank you so much for watching. See you guys on my next video. Bye.